บางทุนนั้น
นี่นะครับบรรยากาศนะครับบ่อนะครับเจ็ดร้อยไร่นะครับ
ผู้ใด ดีเบิด
วันนี้
รัฐบาลผู้ใดเป็นมา
เรามานะครับไม่พร้อมนะครับ
ตั้งคนบ่ได้จับเอา
แต่ดูความสามัคคีของน้องๆนะครับ
คนโครงการคนดีๆทั้งนั้นแหละนะครับ
เยาวชนนะครับ
ได้ขึ้นมากับนี่
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ช่วงนะเทศกาลสงกรานต์นะครับ
เริ่มรอยตาม
มาปลูกป่าปล่อยพันธุ์ปลากันนะครับ
นะครับเนาะ เฮาก็เฮ็ดไปตามนี้นะครับ
ปีนี้เราทำเป็นปีแรกนะครับ
เฮ็ดไว้เฮาก็เห็น เฮ็ดไว้
ก็มีน้องๆเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ
ให้ลูก หลานของเฮานะครับในอนาคต
สี่สิบห้าสิบ คนนะครับ ปีถัดๆไปเราจะ
คน กองพญาชอบคนเข้ามามาเฮ็ดได้
ทำให้ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ
นะครับ ลูกหลานก็จะได้ฮู้จักนะครับเนาะ
นะครับ นะครับ
ผมก็มาเห็นนะครับนี่ก็ใหญ่พอสมควร
ความสามัคคีนะครับ แดดร้อนนะครับตอนนี้
เป็นแหล่งท่องเที่ยวน้อยๆได้คือกัน
แดดจ้ามากนะครับ
นะครับของ
ไม่มีใครบ่นนะครับ
แต่มีหลายหม่องหลายที่นะครับที่เพิ่นพยายามที่จะเฮ็ดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ช่วยกันนะครับ นี่คือภาพที่อยากเห็นนะครับ เราจะ
หัวหน้าไฟ
ช่วยกันลดโลกร้อนนะครับ ไปด้วยกันนะครับ
มันจัง
กับทีมงานนะครับ กลุ่มนะครับ
ทางบ้านพินบ้านนั้นก็มีนะครับ
วันนี้ ทีมงานสิบปีกบินนะครับ
เริ่มเริ่มเฮ็ดกันมาอยู่บ้านของเฮาตำบลเฮาก็มีหม่องนี้นะครับเนาะ
นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ
ที่ บ่ธรรมดา
ครับ